สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์ 30 ตุลาคม 2022 นะครับวันนี้ก็เป็น อาทิตย์ที่ 31 เทศกาลธรรมดานะครับเป็นวันพระเจ้า เราจะ คุยกันเราจะนำเอา ธรรมนูญด้านการแพร่ธรรมเรื่องพระศาสนจักรในโลกปัจจุบัน ในสังคายนาวาติกันที่ 2นะครับมา อธิบายในหัวข้อบอกการเสริมสร้างสันติภาพนะครับก็บอกไว้จะอ่านทั้งหมดเลยนะครับที่มีอยู่วันนี้ก็บอก สันติภาพไม่ใช่เป็น เรื่องเพียง ภาวะปราศจากสงครามหรือเพียงการจัดให้ปรปักษ์สองฝ่ายมีดุลยภาพแห่งอำนาจ สันติภาพไม่ใช่เกิดจากการปกครองแบบบังคับกดขี่ แต่เรียกได้อย่างถูกต้องว่าสันติภาพเป็นงานที่เกิดจากความ ยุติธรรมเป็นผลที่เกิดจากระเบียบซึ่งพระผู้สร้างได้ทรงจารึกไว้ในสังคมมนุษย์และซึ่งมนุษย์กระหายให้มีความยุติธรรมสมบูรณ์ ยิ่งขึ้นจะต้องทำให้สำเร็จไป แม้ประโยชน์ส่วนรวมของมนุษยชาติถูกกำหนดไว้โดยกฎนิรันดรตามความหมายเดิมแต่กฎก็เปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดหย่อนดังนั้นสันติภาพจึงไม่ใช่สิ่งที่ได้มาครั้งหนึ่งแล้วก็คงอยู่ แต่เป็นสิ่งที่จะต้องเสริมสร้างตลอดไป นอกจากนั้น จากเจตจำนงของมนุษย์ไม่มั่นคงและอ่อนแอลงเพราะบาปฉะนั้นถ้าอยากให้มีสันติภาพทุกคนจะต้องควบคุมกิเลสตัณหา อยู่เป็นนิจ และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะต้องมีความระมัดระวังอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่เท่านี้ยังไม่พอสันติภาพที่เรากล่าวถึงนั้น จะมีขึ้นในโลกไม่ได้เว้นแต่คุณค่าของบุคคลจะได้รับความคุ้มครอง และมนุษย์จะต้องสมัครใจที่จะไว้วางใจกันและกัน พร้อมที่จะแบ่งปันทางจิต และความสามารถพิเศษให้แก่กันและกันความตั้งใจแน่วแน่ที่จะเคารพมนุษย์และชนชาติอื่นๆตลอดจนศักดิ์ศรีของพวกเขาความกระตือรือร้นที่จะส่งเสริมพลดลภาพก็ดีเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับสร้างสรรค์สันติภาพ สันติภาพจึงเป็นผลของความรักมากกว่าเป็นผลของความยุติธรรม สันติภาพในโลกที่เกิดขึ้นจากความรักต่อเพื่อนมนุษย์นั้นเป็นเครื่องหมายและเป็นผลของสันติภาพของพระคริสต์เจ้าซึ่ง มาจากพระเป็นเจ้าพระบิดาและพระบุตรของ พระบุตรเองผู้เสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์และทรงเป็นเจ้าชายแห่งสันติภาพนั้น ได้ทำให้มนุษย์ทุกคนกลับคืนดีกับพระเป็นเจ้าโดยอาศัยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขน เมื่อทำให้ทุกคนกลับเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยเป็นประชากรและกายเดียวกันพระองค์ได้ทรงทำลายความเกลียดให้สูญไปในเนื้อหนังของพระองค์เองทรงฟื้นฟูมนุษยชาติให้เป็นชนชาติเดียวและมีกายเดียวและเมื่อได้รับเกียรติรุ่งโรจน์ในการกลับคืนพระชนม์แล้วพระองค์ได้ทรงหลั่งพระจิตแห่งความรักลงในจิตใจมนุษย์ ด้วยเหตุนี้คริสตชนทุกคนจึงถูกเชื้อเชิญให้เจริญชีวิต ตามความจริงด้วยความรักและให้ร่วมมือกับทุกคน ที่ใฝ่สันติ อย่างแท้จริงเพื่อภาวนาและทำงานเสริมสร้างสันติภาพขึ้นเนื่องจากมีจิตอารมณ์อย่างเดียวกันเราอดไม่ได้ที่จะชมเชยบรรดาผู้ที่ประณามความรุนแรงในการปกป้องสิทธิ แล้วหันไปใช้วิธีการป้องกันตัวแบบอื่น ซึ่งแม้แต่ผู้ที่มีกำลังน้อย ก็ใช้ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าการทำเช่นนั้นไม่กระทบกระเทือนสิทธิหน้าที่ของผู้อื่น หรือของประชาคมอื่นครับพี่น้องสังคายนาวาติกันที่2พูดชัดเจนนะเพื่อการสร้างสันติภาพเนี่ยสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในโลกเป็นหน้าที่ของมนุษย์เราของเราทุกคนที่จะต้องทำให้เกิดสันติภาพ ซึ่งเวลาอ่านตรงนี้แล้วเนี่ยนะ พ่อมีความคิดว่าแล้วทำไมเนี่ยคำสอนของพระสังฆนาก็ดีคำสอนพระเยซูก็ดีสอนให้เรารักกันเป็นหนึ่งเดียวกันให้มนุษย์อยู่ร่วมโลกกันด้วยสันติอย่างแท้จริงเนี่ยแล้วทำไมถึงเกิดสงครามเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเกิดทะเลาะเบาะแว้งเกิด ความรุนแรงต่างๆมากมาย ในโลกนี้เริ่มต้นตั้งแต่สังคมเล็กๆก่อนนะในครอบครัว ไม่มีสันติภาพทะเลาะกัน พอสามีภรรยาแยกกันลูกเต้าลำบาก ในสังคมหมู่คณะจะเป็นคณะอะไรก็ตามจะเป็นบางทีคณะนักบวชคณะพระสงฆ์คณะฆราวาสองค์กร กลุ่มโน้นกลุ่มนี้อะไรก็ตามเนี่ยนะ ก็จะมักจะมี การทะเลาะเบาะแว้งมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมีการ เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่มีความ สุขในคณะใน บ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นอยู่นะแทบทุกแห่งก็เป็นอย่างนี้และรวมไปถึงประชาคมในโลกนี้ประเทศนู้นประเทศนี้ รบราฆ่าฟันกันเกิดสงครามและอื่นๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่น่าคิดนะ เพราะว่าเป็นความอ่อนแอหรือเปล่า แล้วมันหมายถึงว่าพระเยซูเจ้ามาสอนแล้วไม่ได้ผลหรือเปล่า ก็คงไม่ใช่แต่สิ่งสำคัญก็คือ มนุษย์นั่นแหละได้ ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาเนี่ยอย่างจริงจังจริงใจไหมจริงๆแล้วทุกศาสนานะสอนให้มีสันติภาพ สอนให้มีความรักสมัครสมานกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันนะอย่างพี่น้องที่เป็นมุสลิมศาสนาอิสลามเนี่ย คำว่าอิสลามเนี่ยนะคือสันติ สันตินะครับและหลายครั้งเราบางทีเราก็มองดูศาสนา อื่นแล้วก็บอกว่าอันนี้สอนผิดสอนอะไรจริงไหมพระเป็นเจ้า ให้ แต่ละศาสนานั้นนะก็โอเคก็เป็นสิ่งที่ดีคำสอนในแต่ละศาสนาก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เมื่อเรารู้จักพระเยซูเจ้าเมื่อเรามีความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาในพระเยซูเจ้าแล้วเราก็บอกว่าเราเป็นศิษย์ของพระเยซูและนี่เป็นหนทางที่พระองค์ชี้ชัดเจนแจ่มแจ้ง หนทางความจริงและชีวิตการเจริญชีวิตแบบนี้ด้วยความรักแบบนี้ นะจะก่อให้เกิดสันติ ในครอบครัวในหมู่คณะ ใน ประเทศชาติและในโลกของเราเลยนะเพียงแต่ว่า ความรักนั้นต้องเป็นความรักที่ออกมาจาก หัวจิตหัวใจของเราความรักที่พระเจ้าประทานให้และเราต้อง เผื่อแผ่แล้วก็กระจายความรักนั้นไปยังผู้อื่นอันนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่สอนให้รักตัวเองแต่ว่า รักผู้อื่นมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นที่จะดูแลรักษาซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งให้เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งนะในการสร้างสันติภาพที่เกิดขึ้นในโลกนี้เริ่มต้นจากตัวเราก่อนเลยไม่ต้องมาดูคนอื่นในครอบครัว ในหมู่คณะใน หมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องทุกคนมีสันติในจิตใจเพื่อจะได้สามารถทำให้ผู้อื่นนั้นมีสันติ ในสังคมที่เราอยู่ด้วย ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด